สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ล่าสุดทางค่ายปีกนก Honda นะครับ ได้ทำการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต naked รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง ซี บี สามร้อย เอฟ สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอินเดียเป็นที่แรกในโลกอย่างเป็นทางการ โดยมันมีงานดีไซน์โดยรวมที่คล้ายคลึงกับ ซี บี ห้าร้อย เอฟ มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่หลากหลายและทันสมัยขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ เราลองไปดูรายละเอียดด้วยกันเลยครับ งานออกแบบของตัวรถนั้นจะเน้นการเจาะกลุ่มลูกค้าผู้ชายเป็นหลัก ด้วยการเดินเส้นสายของตัวรถที่มีความเฉียบคมและแข็งแรง รวมไปถึงการออกแบบตัวถังที่มีความทันสมัย แตกต่างไปจากรุ่น ซี บี สามร้อย อาร์ ที่จะมีความคลาสสิกผสมผสานอยู่ และตัวรถรุ่นนี้จะโดดเด่นเป็นพิเศษด้วยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ที่มีดีไซน์ดุดัน รวมไปถึงไฟเลี้ยว ไฟ ดี อาร์ แอล และไฟเบรกก็ยังเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยครับ หน้าจอแสดงผลของตัวรถนั้นจะเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ และยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านฟีเจอร์อย่าง เอส เอส วี ซี ได้ด้วย เพื่อช่วยทั้งในการนำทาง รับสาย โทรออก ฟังเพลง และข้อความ และตัวรถยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี มาให้ด้วย รวมไปถึงฟีเจอร์ที่สำคัญอย่างระบบ เอส เอส ที ซี ป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบ Slipper Clutch ระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะเป็นแบบหัวกลับ Upside Down ระบบกันสะเทือนด้านหลังจะเป็นแบบ monoshock ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังครับ ทางด้านขุมกำลังของตัวรถนั้นจะเป็นแบบ เอส โอ เอส ซี นะครับ ขนาด สองร้อยเก้าสิบสามจุดห้าสอง ซีซี หนึ่ง สูบ สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำมัน ให้แรงม้าสูงสุดที่ ยี่สิบสี่ พี เอส และแรงบิดสูงสุดที่ ยี่สิบห้าจุดหก นิวตันเมตร จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ มีราคาขายในอินเดียเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งแสน บาทด้วยกันนะครับ และรุ่นท็อปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งพันหกร้อย บาทด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เอื้อมถึงได้ไม่ยากเลยสำหรับรถในพิกัด สามร้อย ซีซี แบบนี้ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี